นาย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 โอ้โหเพลงอะไรวะอ้วนนาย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 โอ้โหเล่นจบยังอ้วนอ้วนนาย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 อ่ะอ้วนตบมือให้ตัวเองหน่อยอ้วนอ้วนตบมือให้ตัวเองหน่อยนายนายอ๋อยังไม่จบยังไม่จบโอเคอ้วนตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย
ยังไม่จบ
อ๋อตบมือตบมือตบมือ
ยังไม่จบ
ตบมือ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 
ยังไม่จบ
อ่ะตบมือตบมือ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อโอเคโอเคอ้วนอ้วนตบมือตบมืออ้วนอ้วนอ้วนเอ้ยตบมือแล้วอ้วนตบมือ